ก็สวัสดีครับผม สวัสดีชาว YouTube ครับ คลิปนี้ก็เลิกงานครับผม เลิกงานก็มาบ้านครับ ฟ้าวมาหางัว <laughs> เอาหญ้าให้งัว เอาน้ำให้งัวครับ ข้าวให้ไก่ อันนี้ไก่แจ้ก็ไปเอามาใหม่ครับนี่ มักครับ มักไก่แจ้นี่ บ่แม่นเลือดร้อยหรอกครับผม นี่ก็บรรยากาศ 6 โมง 6 โมงแลงอยู่บ้านผมนะครับ อันนั้นนี่ก็ยังทันได้แล้ว ยังทันได้เข้ารูปเข้ารอยอยู่ครับผม นี่หญ้ามาเมื่อวานก็บ่ได้สีมันครับ มื้อนี้ก็ไปคีบอ้อยเบิดมื้อนะครับผม บ่มีเวลา คุณปู่เฮานี่ก็จอดอยู่ท่านี่อยู่ตั้งแต่เมื่อวานครับ ตากแดด เดี๋ยวนะครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศอยู่บ้านผมเนาะ นี่ก็ว่าสิเอาหญ้าให้งัวครับ มันบ่มีเวลาให้ ก็พอดีเจ้าของปลูกเนเปียไว้นี่ก็ มันทรงสิหก แล้วก็ทรงสิป่งใหม่แหน่ ก็สิเล็มก๊อกๆแก๊กๆนำหมู่นี่แหละให้เพิ่นครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็สิตัดออกเอาไปสีให้มันกินนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เวลาบ่หลาย เทิงเจ้าของอยู่ผู้เดียวครับ มาฮอดก็ผมสิเล็มยอดหญ้ามันก่อน ยอดหญ้าเนเปียครับ พอได้ให้มันกินครับผม คือผมตัดไปให้สามชามนี่แล้ว โอ้ อันนี้ชามที่สี่ครับ นี่ก็สิหกแหน่จักหน่อยครับ <laughs> คนบ่ค่อยอยู่นะครับผม นี่เอายอดนี่ครับ ผมก็ใส่มีดบางหน่อยครับ ตัดเอาจั่งซี้ ปั๊บ ปั๊บ ครับผม ปลูกหญ้าอยู่บ้านเฮาก็บ่ต้องไปหาเอาหญ้าไกลครับ บางมื้อผมก็เอาใบอ้อยมาให้มันนำ ใบอ้อยมาสีครับ มาสี ผมมีเครื่องสีพอดีก็สีให้มันกินนะครับผม ก็กินดีกันครับนี่ จั่งซี้แฮงมักนี่นะครับ ตัดออกอันนี้ก็จะ ผมตัดไว้นี่ประมาณบ่ถึงอาทิตย์ดอกครับนี่ มันโป่งไวขนาดเลยนะครับ หญ้านี่โป่งไวแท้ครับ มันมีน้ำแฮงสิงาม งามคักพี่น้อง นี่ก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาบ้านครับ ผมมาฮอดก่อนหมู่เลย แม่ก็อยู่เทิงเขื่อนครับ ยังบ่ทันได้ลงมา พ่อก็น่าสิไปนาครับ วันนี้ผมเลิกตะเว็น ก็เลยได้มาก่อนหมู่นะครับผม ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วแล้วนะครับผม งานเจ้าของก็บ่มีรายได้ดอกครับ แต่ว่าหากมีแนวเฮ็ดหลาย แนวเฮ็ดสิหลาย พี่สาวก็อยู่ต่างประเทศก็สิใกล้มาแล้วครับ เขาบอกให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ท่า เลยสิบ่ได้เฮ็ดให้เขาครับ พี่สาวผมเพิ่นก็ไปญี่ปุ่นนะครับผม ได้ 3 ปีแล้ว ยังบ่ทันได้เต็ม 3 หรอกครับ ไก่ประมาณอีก 4-5 เดือนนี่แหละครับ ก็เต็มเดือนแล้วก็สิ้นแท็ก แล้วก็สิกลับมาอยู่บ้านจักพักหนึ่งนะครับผม ครับ เดี๋ยวเบิ่งพี่สาวผมครับ <laughs> อย่ามาเอิ้นผมน้าบ่าวเด้อ นะครับ นี่ งัวมันก็ถ่าเฮากินอยู่ครับ เล็มก็แก๊กให้มันกินไปก่อน พอได้มันกินหญ้าเขียวครับ เฟียงที่พ่อเราคีบให้กองไว้ในนั้นมันก็กินอยู่ครับ มันหิวแฮงบ่มีแนวกินก็เล็มกินคือเก่าครับ แล้วก็ให้มันไว้ตลอดเลย เฟียง 3 ปีแล้วครับ กองนั้น 3 ปีแล้ว แต่ว่าสิเอามาเฮ็ดเห็ด มันก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อครับ ยากหลาย แต่ว่าปีนี้ก็คือสิน่าบ่เฮ็ดดอกครับ บ่น่าจะเฮ็ดดอก น่าจะสุมถิ่มมากกว่านะ เพราะว่าเฟียงมันเก่าแล้วครับ ผมก็ซื้อเฟียงเพิ่นไว้อยู่กองหนึ่งครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเอารถคีบไปหยุมเอานะครับผม นี่ เฮาก็ตัดเอายอดมันสิครับนี่ พอได้มันกิน นี่ บ่ถึงอาทิตย์ครับนี่ โป่งเป็นคืบนะ ถ้าปลูกไว้หลายๆ ถ้างัวเฮาบ่หลายตัวจั่งซี้ มันก็สิบ่อึดกินครับเนี่ย มีกินอยู่ตลอด การตัดเนเปียครับ การตัดเนเปียนี่ก็บ่ต้องตัดจำเนาะ ตัดจำมันสิเก็บยากครับ แตกกอดีอยู่ก็จริง แต่ว่าถ้าเฮาตัดเคิ่งปุ๊บ ซุมที่มันสิแตกหน่อแตกยอดออกทางข้างเนี่ย มันหลายครับ ยามเก็บเฮาก็เก็บง่ายจั่งซี้แหละเนี่ย บางคนนี่ตัดจนจำ แล้วไปสีให้มันกิน มันก็บ่กินเท่าใดหรอกครับ ต้นมันมันแข็งนะครับผม นี่ตัดเอายอดมันจั่งซี้ หักเอาก็ได้ครับนี่ แต่ว่าผมบ่หักเอา เจ็บมือครับ ปลูกไว้เป็นกอเป็นกอ งัวเฮาบ่หลาย ยามเช้ายามแลงก็ตัดให้มันกิน มื้อละสี่ห้าซามจั่งซี้ พอดีครับ อันนี้แต่ว่ามันย้ายไปทั่วทีปทั่วแดนครับนี่ บ่เป็นระบบระเบียบ เดี๋ยวผมสิจัดการปลูกใหม่อยู่ครับ ให้ผมแล้วเวียกผมก่อนนะครับ ปลูกใหม่ก็คือผมมีดันออก ตรงนี้ผมมีเฮ็ดบ้านน้อยครับเนี่ย บ้านน้อยข้างคอกงัว ช่องของผมนี่ ส่วนมากผมก็สิลงเรื่องราวเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรนะครับผม บ่แม่นว่ารถไถโดยเฉพาะเด้อครับ การทำเกษตรผสมผสาน การสร้างรายได้จากการเฮ็ดเกษตรนะครับผม ก็คือผมบ่ได้คิดสิเฮ็ดเกี่ยวกับรถไถตลอดนะครับผม ผมก็มีประสบการณ์แหน่อยู่ ผมก็อยากแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม สำหรับการเฮ็ดเกษตรนะครับ เพราะว่าผมก็มักอยู่แล้ว สำหรับที่ผู้ใดมักก็ติดตามรอชมครับผม เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่มีโอกาสคือผมเนาะนะครับ แล้วก็ผมก็ได้มาอยู่จั่งซี้ เครื่องไม้เครื่องมือเฮาก็มี เดี๋ยวผมก็สิค่อยๆไปทีละขั้นตอนครับ มันเพิ่งเริ่มต้นครับผม ซุเทื่อผมบ่ได้อยู่จั่งซี้เด้ แต่ละปี รับจ้างอย่างเดียวครับ แต่ว่าปีนี้ก็คิดว่าก็อยากเฮ็ดเกษตรครับ สำหรับผู้ใดที่เกษียณแล้วก็อยากเฮ็ดเกษตรก็เบิ่งคลิปผมเซอร์เวย์เบิ่งก็ได้ครับ หลายๆอย่างเดี๋ยวผมแล้วเวียกเดี๋ยวผมลงให้เบิ่งนะครับผม ผมก็มักคือกันเฮ็ดเกษตร รายได้มันก็โอเคอยู่ครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาสิดู เฮาสิหมั่น เฮาสิมีความสุขกับมันบ่นะครับ นี่ว่าการสิเป็นผู้ปลูกพืชปลูกผัก เลี้ยงงัวเลี้ยงปลาพวกนี้ครับ แล้วสำหรับผมเนี่ย ผู้บ่าวรถไถเนี่ย ผมก็เพิ่มเทคโนโลยีในการเฮ็ดเกษตรซอยครับ บ่จำเป็นต้องไปยึดติดมาก บ่ต้องไปเกษตรอินทรีย์คือเพิ่นครับ เฮาเกษตรอีสานยุคใหม่ แล้วทันสมัยครับ ใช้รถไถอย่างเดียว แนวใดที่พอใช้เครื่องมือเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปนะครับผม บ่จำเป็นต้องไปอินทรีย์ ปุ๋ยหมักจั่งซั้นจั่งซี้ อยู่นี่ยาฆ่าหญ้านำมันไปโลดครับ ปุ๋ยมันนั่น สารปุ๋ยยูเรียมันนั่นก็ดึกมันลงไปครับ บ่เกี่ยวครับอยู่นี่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเกษตรยุคใหม่ เฮาต้องปรับตัวกับมันครับ ครับผม เฮ็ดเกษตรเฮ็ดบ่ยากครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาเอาใจใส่ส่ำใด แล้วก็สิใจรักบ่นะครับผม อาชีพเกษตรนะเฮ็ดดีๆ พื้นที่ไร่ 2 ไร่นี่ก็สร้างมูลค่าได้หลายบาทครับ เฮ็ดปลูกอันนั้นปลูกอันนี้ไปขาย แล้วเรื่องการตลาดเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพาไปชมกัน สำหรับผม ผมก็เคยเป็นพ่อค้ามาก่อนเนาะ ผมก็รู้จักครับว่าความเป็นไปเป็นมาจั่งใดมาจั่งใด เลี้ยงงัวหมู่นี่ ตลาดงัวหมู่นี่ครับ เฮาก็อย่างน้อยๆก็ต้องศึกษาไว้ครับ นี่ผมก็ซื้อเลี้ยงมา ซื้อมาเลี้ยงเซอร์เวย์เบิ่งครับ ก็คือบ่รู้ว่าสิไปลงทุนหยังครับพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเงินก้อนแรกของผมครับ แม่เนี่ย แม่กิ๊ปอเนี่ย ก็คิดว่าสิเลี้ยงปล่อยครับ ก็เดี๋ยวมาเลี้ยงไว้ในนี่ เลี้ยงปล่อย บ่ได้เลี้ยง แต่ว่าสิขายเอากำไรอีหยังนะครับ เพราะว่าผมก็บ่มีเวลาเบิ่งมันอยู่แล้ว ผมก็อยากได้แม่ลูก งบผมบ่หลาย ผมก็เลยได้งัวแบบนี้มาครับ ถ้าถามว่าไอ้ราคามันดีบ่ มันก็บ่ดีปานใดครับ เพราะว่ามันเป็นงัวเนื้อเนาะ มันบ่แม่นงัว นี่ งัวซื้อขายกันเป็นตัว แบบนี้เขาซื้อไปเชือดอย่างเดียวครับเนี่ย เขาบ่ได้ซื้อไปเลี้ยงต่อเด้ครับเนี่ย ก็คือผมงบบ่หลาย งบผม 25,000 แล้วผมอยากได้แม่ลูก แบบนี้ 25,000 มันบ่มีครับ นี่แล้วตัวเดียวนี่ 27,000 ครับเนี่ย 16 17 เดือนครับผม งบผมบ่หลาย ทีแรกผมเลยได้ตัวนี้มา อยากได้แม่ลูก บ่ได้ไว้ซื้อตัวนี้มาดอกนะครับผม บัดเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมา เงินมันมีครับบัด ก็เลยจัดมาเลยอีก 27,000 ก็เป็น 52,000 ครับ สามตัวนี้ นี่แม่ลูกผมเอามาก็ 25,000 อยู่นำได้ประมาณ 2 เดือนแล้วครับ เจ้าของบ่มีเวลาเลี้ยง เอาไปปล่อยไว้นาให้พ่อเลี้ยงครับ ตัวนี้ก็ออกกันกับพ่อครับเนี่ย นะครับ เลี้ยงเบิ่งนำกันครับ แล้วเจ้าของแล้วเวียกแล้วงานก็เลยเอาเข้ามาบ้านครับ พอดีที่เจ้าของมันก็มีพื้นที่ให้เลี้ยงอยู่ครับ ก็เลยซื้อเสาซื้อลวดหยังมาลงครับ นี่อ้อมเบิดบ้านนี่ครับ ประมาณ 30,000 30,000 กว่าครับ ทั้งเสาทั้งลวดหนามนะครับผม ก็ติดตามรอชมกันไปครับ ว่าการเฮ็ดเกษตรของผมเนี่ยสิไปในทิศทางแบบใดนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆผมใจรักครับ ก็บ่ค่อยอ้วนเท่าใดแล้วครับงัวผม <laughs> บ่ค่อยมีเวลาดูแลมันครับ เจ้าของก็ไปเฮ็ดแต่งานนะครับผม ถ้ามีทุนทรัพย์อีก ผมก็สิอยากเอามาอีกอยู่ครับ แต่ว่าสิเอาสีแดงครับบัดนี้ อยากได้สีแดงเนาะ สีขาวเฮาก็มีแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นแม่ทั้งสามตัวครับเนี่ย สามตัวเนี่ย เป็นตัวเมียทั้งสามตัวเลยนะครับ ไป เพิ่งกินหญ้าครับ ยังแซ่บเลย นี่มันฟังเฮาเว้าอยู่เด้ครับเนี่ย <laughs> นะครับผม ไป นะครับทุกท่าน ก็พามาชมบรรยากาศอยู่บ้านผมตอน 6 โมง 6 โมงแลงครับ 6 โมงแลงกว่าๆ สิเข้าทุ่มหนึ่ง อันนี้ผมก็มาฮอดบ้านก่อนหมู่ แล้วก็ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมาครับ มีแต่ผมมาฮอดก่อน ผมก็แวะลงมาเบิ่งงัว แล้วถ่ายบรรยากาศอยู่บ้านผมให้เบิ่งครับ นะครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.